สวัสดีครับทุกคน วิมานตุ๊ดฟาร์มนะครับผม ตอนนี้แม่หมู ให้นมลูก ในวัย อายุลูก 25 วันนะครับเนี่ย ลูกเพียงอายุ 25 วัน แม่เขาจะมีลักษณะที่ตัวเล็กมากนะฮะ เป็นหมูดำผสมดูร็อกนะครับ เป็นสายคุโรบุตะบวกดูร็อกนะฮะ พ่อผสมปากช่อง 3 ไปนะครับ อันนี้ ก็จะมีลักษณะที่ตัวใหญ่ยาวแบบนี้เลยนะฮะ ชุดนี้ได้ทำหมันหมดทุกตัวแล้ว นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฟาร์มหมูของตุ๊ด เลี้ยงง่ายๆนะครับ ก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่บ้างนะฮะ มีตัวหลอดอยู่ตัวหนึ่ง ตัวเนี้ยตอนเกิดมาเขาตกลงไปข้างล่างนะ ไม่รู้ว่าเขาตกลงไปได้ยังไง เขารอดตรงไหนออกนะฮะ ตัวเล็กสุดเนี่ยครับ แต่ทีเนี้ย พอเอาขึ้นมากินนมเขาตัวใหญ่สุดเลยนะตอนแรกอะ่ะ พอเอาขึ้นมากินนมเหมือนเขาเกิดตัวแรกอะครับ แล้วก็หลุดช่องไปหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วทีเนี้ย คือสักพักหนึ่ง เขากินนมได้เขาเป็นตัวเดียวที่ขี้ไหล นะฮะเราก็เลย มีการเสริมวิตามินแล้วก็รักษา ต่างๆไปนะฮะเขาก็เลยกลายเป็นว่า แล้วก็พอตอนเขาอ่อนแอครับ พอตอนเขาอ่อนแอ เขากินนมไม่ทันเพื่อนอยู่ตัวเดียว เขาก็เลยกลายเป็นตัวที่เล็กที่สุดในรุ่นนะฮะ ก็เลยนั่นแหละครับ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น แต่ตอนนี้ก็เติบโตแล้วก็สมบูรณ์ ก็คงจะเก็บเอาไว้ขุนเองนะฮะตัวนี้ ตัวเมียสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ชุดนี้ เป็นแม่หมูที่ตัวเล็กมากนะครับ แต่ให้ลูกหมูคุณภาพมาตลอดเลยนะฮะนี่เลย นี่ แม่หมูจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ติดป่าไหม ไม่ได้ติดป่านะฮะหมูตัวนี้จะติดสายดูรอกมากกว่านะครับ แล้วก็ ไปค่อนข้างไปทาง คุรุบุตะหรือเบิร์กเชียร์เพราะว่าหมูตัวเนี้ย จำได้ว่ามีคนเอามาให้เขาบอกว่าเป็นคุรุบุตะบวกดูรอกดำนั่นเองนะครับ แต่ผลงานที่ออกมา3รุ่น 3รุ่นนะครับผม3รุ่นตัวนี้นะ ก็ จะได้13ตัวทุกรุ่นเลยคอกนี้ก็13ตัวนะครับ เสียงคนเสียงตุ๊ดอาจจะเสียงแหบไปนิดนึงนะครับไม่สบายวันนี้ตากฝนนะครับ คือต้องบอกว่าเป็นแม่หมูที่ตัวเล็กแต่ให้ลูกหมูคุณภาพตลอดเลย ตัวนี้เราถึงรักและห่วงมากนะครับแล้วก็ ให้หมูออกไปเป็นแม่หมูแม่พันธุ์ที่ดีมากเพราะอะไรเพราะว่าเขาออกเองได้เขาไม่ต้องอะไรมากมายเลยแล้วก็ ภูมิคุ้มกันโรคค่อนข้างจะชัดเจนนะครับตัวนี้ และลูกเขา จะตัวอย่างเงี้ยทุกครั้งเลย นะครับ จะตัวโตตัวใหญ่มากนะครับ จะสวยสมบูรณ์แบบนี้ตลอดเลยนะครับ แล้วออกเองตามธรรมชาติด้วย เราไม่ต้องมาช่วย เราไม่ต้องมาเฝ้ามาดู มาคอยระวังหรืออะไรมากมาย ช่วงนี้ฝนตกหนักมากนะฮะ บอกเลยที่นี่ บุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้แม่หมูกลับสัตว์ไปแล้วนะครับ เพิ่งลงไปเนี่ย คือเขา ลูกเขาอายุได้21วันเขาขึ้นไปแล้ว เขากลับสัตว์ไปแล้ว แต่เรายังไม่ได้ผสม รอบนี้เราตั้งใจว่าเราจะเอาไปฝากเลี้ยง นะครับ เอาไปฝากผสมบลักเชียร์นะครับ ก็เลย ยังไม่ผสมเขาก็เลยยอมช้านิดนึง เพราะ เป็นแม่หมูที่ให้ลูกเร็วมาตั้งแต่คอกแรกต้องพูดอย่างนี้ อายุ 4 เดือนเป็นสัตว์ กระโดดข้ามคอกไปหาตัวผู้ แล้วตัวผู้ที่ได้รอบแรกก็คือเป็นหมูแคะ เพราะเมื่อก่อนผมเลี้ยงหมูแคะด้วยไงครับ ทีเนี้ยเขาก็เลยผสมกัน แล้วเขาก็ออกลูกมา 13 ตัว เราก็เลยไม่เป็นไร พอคอกที่2เราก็ผสมหมูขุน หมูขาวไปนะฮะ ลาดไว้ ก็ออกมาสวยงามเช่นเคย แล้วก็คอกนี้ ก็ผสมปากช่อง3ไป ก็สวยงามเช่นเคย เช่นเดียวกัน สรุปได้แล้วว่าเป็นแม่หมูที่ให้ลูกคุณภาพนะครับ แม่จะเล็กขนาดไหนนะฮะ แต่บอกเลยว่าลูกอ่ะค่อนข้างจะชัดเจนมาก แล้วก็ชุดที่แล้ว แม่เขายังไม่คลอดลูกเลยอะครับ คนเขาเอาไปเลี้ยงอ่ะเขาได้ขายลูกแล้วนะ ขายลูกขุนแล้ว ก็เลยว่าโอ้ว้าวสุดยอดมาก รอบนี้ก็มีคนจองไปหมดแล้วนะครับ ก็เอาไปขุนเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตอนนี้ด้านนู้นมีตัวเป็นสัตว์นะครับ แบบชัดเจนเลย ก็จะประมาณนั้น เขาก็เลยกลายเป็นหมูแม่เล็กตลอดเวลาเลย เพราะว่าได้ลูกตั้งแต่เด็ก ได้ลูกตั้งแต่อายุ 4 เดือน แล้วก็พอคลอดออกมา 4 เดือน 7 เดือนก็ได้ลูกรุ่นที่2เนี่ยยังไม่ครบปีเลยครับ เขาได้ลูกแล้ว 3 รุ่น อายุเขานะ ก็ 4 เดือนได้ลูกคอกแรก อายุ 7 เข้า 8 เดือนได้ลูกคอก2เนี่ยปีหนึ่งพอดีได้คอก 3 ก็ค่อนข้างจะแบบ รักมากห่วงมากแม่นี้ นะครับ โดยขณะในขณะที่พี่เขาและเพื่อนเขาที่เกิดรุ่นเดียวกันได้ลูก2คอกอยู่เลย นะครับ ก็คือว่า แล้วก็ พี่น้องเขาตัวใหญ่มาก ยาวสุดซองเลย เดี๋ยวจะไปให้ดูกันนะครับ นี่ครับผมเป็นพี่น้องกันนะฮะ เนี่ยเพิ่งท้องคอกที่3ก็นิสัยคล้ายๆกันเลย เป็นสัตว์เร็วกับสัตว์เร็วมากนะครับ ตัวนี้จะโตยาวมากนะครับ กำลังผัดขนสีไม่เงาไม่ขนเลย จะตัวยาวตัวใหญ่นะฮะยาวสุดซองเลยนะครับตัวนี้ น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่200กว่ากิโล ได้นะครับ แต่แม่นั้นอยู่ที่ประมาณ110 120ก็แปลกใจเหมือนกันว่าเป็นพี่น้องกันแต่ให้ลูกต่างกัน ให้ลูกต่างกันในระยะเวลานะครับแต่จำนวนลูกไม่เคยต่ำกว่า13ตัวทั้ง2แม่เลยนะครับแล้วก็ทำคลอดเองด้วยง่ายเลี้ยงง่ายนะฮะ เป็นแม่หมูที่เลี้ยงง่ายมากๆเลย วันนี้ฝนตกเลยยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดคอกนะครับ วันที่3ตุลานี้เขาก็จะครบอายุ1เดือนแล้วนะครับลูกหมูชุดนี้ แล้วก็พร้อมจะย้ายแล้วแต่ตัวโตมากตัวโตแบบสุดๆเลยสวยงามนะครับ ฝากติดตามด้วยนะคะวิมานตุ๊ดฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะครับ Facebook หรือ YouTube หรือจะเป็นในส่วนของTikTok ก็สามารถติดตามได้นะคะฝากไว้ด้วย กดไลค์กด Subscribe นะคะและกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ตุ๊ดน้อยๆคนนี้นะครับในการใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกแบบวิถีพอเพียงแล้วก็ ใช้ ทักษะเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็รวมไปถึง ทักษะภูมิปัญญา มาประกอบอาชีพนะครับเพื่อดำรงชีพและดูแลครอบครัวนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ